สวัสดีค่ะ กระแตป่าอารมณ์เสียค่ะ
สวัสดีจ้า นกสาลิกาค่ะ
วันนี้เรามาจากช่องส่งเสริม เอช ดี นะคะ เรามาที่งาน เอส เอ็ม อี สามร้อยหกสิบ องศานะคะ เพื่อนช่วยเพื่อนขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยก้าวไกลสู่สากลนะคะ วันนี้นะคะ เราอยู่ที่ที่ไหนคะคุณพี่
โลตัส
โอ
อัมพวาสมุทรสงคราม
้โลตัสอัมพวาสมุทรสมุทรสงครามของเรานะคะ วันนี้นะคะเราจะพามาดูสินค้าที่เอามาจำหน่ายที่งาน เอสเอ็ม
เอส
อี
ค่ะใช่
สามร้อยหกสิบองศาของเราว่ามีอะไรมา
ว่าจะมีอะไรบ้างนะคะ
อ่าค่ะ มีอะไรมานำเสนอสำหรับสินค้าดีๆ โอท็อปของประเทศไทยนะคะ ตามเข้ามาในงานได้เลยค่ะ
ค่ะ เชิญได้เลยค่ะ มาแล้วค่ะ
ตอนนี้เรากำลังจะเดินเข้างานนะคะ
มาแล้วค่ะตามมาแล้วค่ะ ค่ะนี่อย่างแรกนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะนี่เจ้าของร้านคนสวยนะคะ
สวัสดีค่ะ อ่า พวกเรากระแตป่าอารมณ์เสียกับนก
นกสาลิกา
สาลิกานะคะ จากช่องส่งเสริม เอช ดี ค่ะ วันนี้เราอยากจะมาสอบถามมาพ่อค้าแม่ขายนะคะ อ๋อโอ้
ก่อนอื่น
ทำไมหน้าพ่อค้า
ก่อน ก่อนอื่น ก่อนอื่น เอาเอาไปกินก่อนเลยก่อนอื่น
ขอบคุณค่ะทำไมหน้าหน้าพ่อค้าคุ้นๆ
คุณค่ะนะคะ
ชิม
คะ
ชิมแล้วถึงจะรู้ว่ามันเป็นยังไง
อ๋ออันนี้เป็น
ว่ามันเป็นจังไดเนาะ
อ่ะตากล้องด้วยชิมแล้วถึงจะรู้ว่ามัน
อันนี้เป็นผู้นำ อ่า
ร้อยห้าสิบเก้า
เป็นยังไงเออ
ทำไมต้องร้อยห้า
ร้อยห้าสิบเก้า
กินแล้วจะตอบโจทย์ตัวเองได้แล้วคุยบอกได้เลย
King Power นะคะโอ้อันนี้
นี่ว่าร้อยห้าเก้า
มันมีมันมีวิตามินอะไรอยู่บ้างผสมอยู่เยอะมากนะฮะ
ค่ะ
ครับ
มีวิตามินอะไรบ้างคะ
วิตามินบีวิตามิน ซี มีหมดนะครับอ่า
บีสามนะค
ค่ะ
อ่า
ะ บีหก
อ้าวถาม
อ่า
นี่เลยค่ะ
ถามคนคนขายได้เลย
อ่าอันนี้นี่นี่ค่ะ
บีสาม บีหกนี่บีสาม
อุ้ย
บี
รสชาติดีแซ่บ
แล้วบีสิบสองแล้วก็จะมีตัวซิงค์ด้วยนะคะ ตัวนี้ที่เพิ่มพลังงาน
ค่ะ โอ้เพิ่มพลังงาน
ตอนนี้จัดโปรโมชั่นอยู่ค่ะ
โปรโมชั่นยังไงบ้างคะพี่
ก็คือขวดละแปดบาทนะคะ ลังหนึ่งก็คือสี่ร้อยบาท
โอ้โห ถูกจังเลยค่ะ
ค่ะ
หนึ่งแพ็คแค่แปดสิบบาทเองนะคะเอานี่เป็นช่วงโปรโมชั่นใช่ไหมคะเนี่ย
ใช่แล้วค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ
ชิมืดูแล้วนะคะ
ม
รสชาติเยี่ยมอย่างนี้เลย เยี่ยมชิมแล้วค่ะ ชิมแล้ว
แซ่บเป็นบอ
เออแซ่บหลาย
อีหลีบอ
อีหลี
คึกไหม
โอ้ยข้าวกบปูหลนกับน้ำมะพร้าวละจ้า
อันไหนเต่างอยให้ดูหน่อย
ข้าวเต้าเงอเราค่อยอ้ายพอแล้วซ้ำนี่ชิมน้ำก่อน
อารมณ์เสียกินแค่นี้บอกให้คึกก็ไม่คึก อ่ะ อย่าลืมนะคะ ร้อยห้าสิบเก้า King Power ของเรานะคะ ช่วยกันอุดหนุนด้วยนะคะ
นี่โลโก้โลโก้
อ่า โอ้ โลโก้ โลโก้ของร้าน
โอ้โหโอ้เหมือนเลย
ดูโลโก้กับคนกับพิธีกรเหมือนกันเลยนะคะ
เหมือนเลย เหมือนกันเลย
ถ่ายด้วยถ่ายด้วย
แล้วก็ นี่ผู้การ
ถ่ายด้วยถ่ายด้วยถ่ายด้วย
อ่านี่
อ่า <coughs>
ท่านผู้การผู้นำทีมงานของ เอส เอ็ม อี สามร้อยหกสิบองศาของเรานะคะ
แบบ ให้ให้ผู้การบรรยายสรรพคุณหน่อย
หนึ่งห้าเก้า King Power เป็นเครื่องดื่มชูกำลังนะครับ มันมีทั้ง บี สาม บี ห้า บี สิบสอง นะครับ แล้วก็มีคาเฟอีนนิดหน่อยนะฮะ มีเอ่อมีเอ่อเครื่องดื่มเป็นเครื่องดื่มที่เอ่อทำให้ หายเหนื่อยหายเพลียนะครับ
ค่ะ
มีแรงนะครับ
มีแรง
มีแรง
ส่งเสริมสุขภาพด้านร่างกายด้วยใช่ไหม
ทำงาน
ใช่ใช่ครับ
คะ
แล้วก็ฝากด้วยครับ
ค่ะ
หนึ่งห้าเก้า King Power น้องใหม่นะครับ ก็เดี๋ยวจะดูแลพวกเราในทีมครับ
ค่ะ ขอบพระคุณค่
โอเคครับ
เดินไป
ะ มาค่ะนี่ มาดูมาดู King Power
เอ้ยหน้าเหมือนพิธีกรเลย
ว้าย
<laughs>
ค่ะ
แล้วนี่อะไรสำรวจสำรวจ
ไปสำรวจก่อน อันนี้มันคืออีหยัง
มีกรอบมีกรอบ
อ๋อ
มีกรอบ
มีกรอบ
กรอบนะคะ
กรอบ
สี่กล่องร้อยเดียว
มีกรอบช่างตำรวจ
สี่กล่องร้อยมีกรอบค่ะมีกรอบ
ค่ะ กล่องกลางเท่าไหร่คะ
กล่องกลางเท่าไหร่
มีกรอบ
สามห้า
ช่างสำรวจช่างสำรวจ
อ๋อ นี่ช่างสำรวจนะคะโอ้โห
ช่างสำรวจ
สมกับช่างสำรวจและกล่องใหญ่เลยค่ะกล่องใหญ่เก้าสิบบาทนะคะ
กล่องใหญ่ค่ะ
กล่องใหญ่เก้าสิบบาทเองนะคะ
ไม่ไม่
นะคะ กล่องเล็กนะคะสี่กล่องร้อยนะคะ
แพ็คเดียว
กล่องกลางสามกล่องร้อยนะคะ โอ้กินเข้าไปเลยเนาะ อร่อยมากนะคะหมี่กรอบเนี่ย เอาไปกิน เป็นกับแก้มเป็นของเล่นอะไรก็ได้ของว่างก็ได้นะคะ เนี่ย ใครชอบนะคะ อันนี้เราของมาเยอะเลยนะคะ ช่างสำรวจค่ะ
แล้วทีนี้ก็ต่อ สบู่นะคะ สบู่ ของใช้เครื่องใช้
สบู่อะไรคะคุณ
สบู่
พิมพร
สบู่นมข้าว นมข้าวผสมคอลลาเจน
สบู่พิมพรนะคะ ซื้อเก้าก้อนฟรีตุ๊กตาหนึ่งตัวนะคะ อืม สบู่น้ำนมข้าว ผสมคอลลาเจน
คือคนนี่เนาะ
โอ้เหมือนกันเลยหน้าเหมือนกันเลย ต้องซื้อเก้าก้อนก่อนนะ
โอ้
ใช่ ถ้าซื้อเก้าก้อนจะได้นะคะ นี่นะคะ ดู ดูสรรพคุณเขานะคะ หอมไหมคะ
หอมค่ะหอม
แม่ค้าไปไหนแม่ค้า
โอ้ยเจ้าของน่ะแม่ค้าย่างไปใส่
อ๋อแม่ค้ากินขนมจีนอยู่
ตัวหนึ่ง
เอากินก่อนก็ได้กินก่อน
เก้าก้อนนะคะ ฟรีตุ๊กตาหนึ่งตัวค่ะ แต่ตัวนี้ไม่ต้องแถมนะคะ เอาไปเลยค่ะ
เออ
ไม่ต้องซื้อครบเก้าตัวนะคะ แล้วเรา ก็ จะปิดตลาดไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ แล้วข้างในเราก็จะพาไปดูอีกรอบนึงนะคะ ตอนนี้เราปิดตรงนี้ก่อนนะคะ เพื่อจะดูว่าข้างในมีอะไรบ้าง บายค่ะ
บ๊ายบา ย ฝากไปด้วยนะคะ นกสาลิกา
ดูนะครับผม หลากหลายไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าเด็กนะครับบูธที่ เจ็ดสิบสี่ ของ สิริวัลเสื้อผ้าเด็กนะครับเสื้อผ้าเด็กโอท็อปจังหวัดราชบุรีนะครับมีมาตรฐานอสชด้วยนะครับสินค้าโอท็อปสนับสนุนโดยอุตสาหกรรมพัฒนาชุมชนนะครับแล้วก็พาณิชย์จังหวัด